วันนี้เราอยู่ที่หมู่2ครับบ้านพวากลุ่มสวยตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้ครับเขามีทุเรียนอยู่200กว่าต้นนะครับแล้วก็อายุ 4-5 ปีที่สำคัญครับเขาใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับสามเกลอเนี่ยครับมาดูแลรักษาต้นทุเรียนของเขาซึ่งเรียกว่าโคนเน่านะครับต้นทุเรียนโทรมและสำคัญครับใบเหลืองพอถึงกลับมาใช้สูตรนวัตกรรมใหม่ยิ่งภูมิใจมากเลยครับเพราะว่าดอกออกเต็มต้นเลยเรียกว่า200กว่าต้นเนี่ยทุกต้นออกดอกออกผลแล้วขนาดนี้ทำอย่างไรนั้นมารู้จักกับเจ้าของสวนที่เขาบอกว่าสวนแห่งนี้ครับจะทำให้ได้15 ตันหลังจากนี้ไปวันนี้มารู้จักกับเจ้าของสวนครับและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับผมปาทิพย์อินทรังสีครับ
<laughs>
หรือชื่อเล่นสทเตี้ยครับ
พิชพักฉายา
อ๋อครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
สวัสดีค่ะพิชพักฉายาค่ะ
ครับมีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อน้อยหน่าค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่น้อยหนานะครับ
ค่ะ
พี่น้อยหนาครับทำไมถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะส่วนเนี้ยประสบปัญหาก็คือต้นโทรมใบเหลืองแล้วก็รากเน่าค่ะ
แล้วก็เลยนำผลิตภัณฑ์สามเกลอ
สามเกลอมาให้สอทอเตี้ยใช้ค่ะ
ครับตอนนั้นมาให้เมื่อไหร่ครับ
ช่วงออกดอกปีที่แล้วเนาะ
อ๋อ
ครับ
ใช่ค่ะ
ช่วง
ช่วงออกดอกครับ
ตอนที่เราประสบปัญหานั้นน่ะเราก็เป็นนักการเกษตรทำสวนทุเรียนมาหลายปีดีดักไหมครับ
หลายปีครับ10 กว่าปีแล้วครับ
แล้วมาทำสวนนี้เนี่ยโดยที่ทุเรียนเนี่ยเพิ่งอายุ 4-5 ปีมีทั้งหมดกี่ต้นครับ
200 กว่าต้นครับมีบางส่วนที่ใบเหลืองต้นเน่าโคนเน่ารากเน่าโคนเน่าครับแล้วโทรมมากครับคือใบก็ไม่แตกใส่ปุ๋ยใส่พ่นยาอะไรก็ไม่ออกในต้องหนาเขาก็มีผลิตภัณฑ์แนะนำ
ครับ
เราดูในโทรศัพท์เนาะเห็นก็ใช้กันว่าก็ได้ผล
หลังจากใช้ไปแล้วสักกี่วันกี่เดือนครับเพราะช่วงนั้นมาในช่วงที่ทุเรียนมันเริ่มมีใบร่วงไปแล้วแล้วเราทำอย่างไรครับ
ครับ ช่วงแรกใช้เข้มข้นทั้งราดทั้งฉีดครับประมาณอาทิตย์หนึ่งใบก็เปลี่ยนรู้สึกมีความมันและความเขียวขึ้นแล้วก็ราดซ้ำอีกรอบสองอีก15 วันรู้สึกใบที่เหลืองก็เริ่มหายแล้วก็ใบยอดอ่อนก็เริ่มแตกเริ่มแทงยอดใหม่จะแทงยอดใหม่ออกมาเริ่มมีอาการออกอ่อนขึ้นมาแล้วครับต้นนี้ราดไปครั้งแรก2
ก็มียอดใหม่
อาทิตย์ไปดูมันแห้งนะครับน้ำที่ออกเยิ้มๆแห้ง
โอ้ อันนั้นก็คือเมื่อ2 ปีที่ผ่านมา
ครับช่วงนั้นมันดอกก็ไม่ค่อยสวยดีนะครับช่วงที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยครับแล้วปีที่ผ่านมาดอกก็ยังมีประมาณแค่ครึ่งเดียวไม่มีทั้งสวนนะครับ
ไม่มีทั้งสวนนะ
ไม่เหมือนปีนี้มีทั้งสวนทั้งแปลงนะครับ
อ๋อปีนี้ถือว่าเราเริ่มใช้ตั้งแต่ทำต้นทำอะไรมาตลอดถูกไหมครับสะสมกันมา
ตลอดเลยครับ
ก็หมายความว่าขณะนี้ที่ผมมายืนอยู่ในขณะนี้ประมาณต้นปี68ถูกไหมครับ
ครับผม
เราก็ได้ใช้มาตลอดตั้งแต่ปี 67ดูแลทำใบบำรุงดูแลรักษาต้นนะครับแล้วนำผลิตภัณฑ์สามเกลอนวัตกรรมใหม่มาใช้ตอนเดือนไหนครับ
ครับผม ครับ ช่วงธันวาช่วงดอกอีกรอบนี้ครับช่วงหนึ่งจะดอกเลยครับ
ตอนนั้นน่ะเราเอามานะเราเห็น ความเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพิ่มเติมจากที่เคยใช้บำรุงดูแลรักษาต้นมาครับ
ชุดหลังที่ว่าเขาไม่ออกเขาออกขึ้นเยอะแตกตาดอกมันเยอะนะครับคิดว่าไม่ออกก็ออกครับใช้
เรา
พ่นใต้กิ่งอะไรเงี้ย
พ่นใต้กิ่ง
ครับผสมง่ายครับเขาละลายน้ำก็ง่ายเทใส่ก็คนกวนๆพักเดียวก็พ่นได้เลยครับเข้ากันดี
อะไรเงี้ย แล้วใช้สารอะไรที่เป็นกำจัดแมลงกำจัดศัตรูพืชอย่างอื่นไหมครับ
ใช้ยาเพี้ยหนอนยาลาตามที่เขาแนะนำมาครับ
ผสมไปได้เลย
ได้เลยครับ
ก็หมายว่าครั้งเดียวนี่รวมได้ทุกอย่างเลย
รวมได้เลยครับผม
มันเข้ากันได้ดีไหมครับ
เข้าได้ดีไม่เป็นไรครับครับไม่มีกรดไม่มีด่าง
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับขนาดเนี้ยที่ผมเห็นอยู่เนี่ยทุกต้นนี่ก็เรียกว่าเป็นผลแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนที่มันออกดอกนะลักษณะดอกมันเป็นยังไง
ดอกเขาไหลยาวดีช่อยาวครับก้านยาวแล้วเป็นจุกชุดหลังมีเป็นจุกๆนะบางทีก็ลายออกตามกิ่ง
ขณะนี้เป็นผลละ
ครับเนี่ยเป็นผลแล้ว
เป็นผลแล้วนะครับ
ครับโตปลายตะเกียบเขาเรียกผล
ใบตะเกียบนะ
ยังเล็กอยู่ฮะ
โอ้อย่างเล็กก็เรียกใบตะเกียบบ้าน
เพิ่งพองเพิ่งพองครับ
เอาพึ่งพองก็พึ่งพองนี่ก็ถือว่าถูกใจกว่าเดิมไหม
ถูกใจฝ่าครับ
มันดีกว่าเดิมไหมกับที่เคยเห็นมาเนี่ย
ดีกว่าเขาพองเยอะเขาพองทั้งพวงครับเกือบหมดพวงนั่นน่ะ
คาดว่าเมื่อก่อนตอนที่เราใช้บ้างไม่ใช้บ้างอะเราได้ผลผลิตมากี่ตันครับ
ต้นหาตันปีที่ผ่านมามันไม่สูดีครับเพราะแค่เริ่ม
ปีนี้200กว่าต้นเนี่ยมันออกแล้วเนี่ยครบทุกต้นไหม
ครบครับ
ถ้าต้นหนึ่งเนี่ยนะครับเราไว้เนี่ยเราจะไว้สักกี่ผล
สัก25น่าจะไหวครับ
ปกติทุเรียนสวนเราเนี่ยมันออกลูกมาเนี่ยกิโลกัน
3 กิโล 4 กิโลมันมีย่อมมาหน่อยก็มีครับ
200ต้นนี้เรากะไว้สักกี่ตัน
ก็10 กว่านะครับเนาะ
อันนี้คาดไว้แบบกลางๆหรือว่าคาดไว้แบบสูงสุด
กลางๆครับ
ระหว่างนี้เราจะทำยังไงกับการที่ได้ผลถึง10ถึง20ตันช่วยบอกรายละเอียดให้ผมฟังนิดถึงว่าทางดินเราใช้อย่างไรคู่หูเราใช้อย่างไรครับ
ส่วนมากตอนนี้ทางดินยังไม่ได้ใช้ใช้ทั้งคู่หูทางฉีดพ่น
ใช้คู่หูอย่างเดียวนะครับ
ครับไปที่ลูกอ่อนนะครับอาทิตย์ละครั้ง5 วันครั้งครับ
ตอนนี้เราใช้มาแล้วเนี่ยกี่ครั้งแล้วครับเพื่อให้ลูกมันขนาดนี้
20 กว่าครั้งนับไม่ถ้วนนะครับ
ผมถามอีกนิดเถอะครับว่าตอนที่เราอะเคยเป็นนักการเกษตรที่ใช้ทั้งเคมีมาก่อนถูกไหมครับ
ครับ
พอมาสวนเนี่ยเราเริ่มมาใช้คู่หูมหัศจรรย์3เกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยเมื่อก่อนละต้นทุนของเราอะปัจจุบันเนี่ยเราลดลงไปเหลือเท่าไหร่ครับ
ครึ่งต่อครึ่งครับ
ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับโดยอย่างนั้นก็หมายความว่าเรามีการลดต้นทุนจริง
ครับผมเชื่อมั่นตัวนี้ครับตัวที่ใช้อยู่ประจำเนี่ยครับพอแพนคู่หูนะครับมากกว่าอย่างอื่นครับใครไม่แนะนำก็ไม่เชื่อครับเพราะมั่นใจตัวนี้ครับใช้อยู่เห็นผลแล้ว
ในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศด้วยนะครับว่าผลิตภัณฑ์3เกลอเวิลด์แพลนท์นวัตกรรมใหม่เป็นอย่างไรครับ
อยากให้ชาวสวนนะคะ ได้ลองมาใช้ผลิตภัณฑ์3เกลอเวิลด์แพลนท์ของเรานะคะ เพื่อจะได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต แล้วก็ช่วยบอกต่อชาวสวนนะคะ จะได้ช่วยลดต้นทุนทุกสวนค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสทเตี้ยแล้วก็ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ทั้งสองท่านครับ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ